กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์จุ่มสีน้ำ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ระบายสีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมสีน้ำกันนะคะ สีที่ใช้คือสีเหลืองและสีเขียวค่ะ ใช้ก้านสำลีจุ่มสีเหลืองระบายที่ดอกรวงผึ้งค่ะ ใช้สีเขียวระบายที่ใบ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงค่ะ